สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทรายจะมาสอนเพื่อนๆปลดล็อก skin Aquaman กันค่ะ skin นี้นะคะเพื่อนๆจะต้องเติม Battle Pass ก่อนนะคะ ถึงจะมีโอกาสทำ quest เพื่อปลดล็อกได้ แล้วก็จะต้องทำ Challenge ของ Aquaman เนี่ยจำนวนทั้งหมด ห้า อันนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์ได้รับตัวละครนี้ค่ะ และ Challenge แรกก็คือ Use a Whirlpool at Fortilla เราจะต้องไปโดดน้ำวนที่เมือง Fortilla จำนวนทั้งหมด หนึ่ง ครั้งนะคะ เมือง Fortilla เนี่ยก็จะอยู่ทางด้านซ้ายล่างของแผนที่นะคะ เพื่อนๆก็แค่บินมาเดินมาหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ขอแค่มาโดดเล่นน้ำวนตรงนี้หนึ่งครั้งเท่านั้นก็จะผ่านอันแรกของ Aquaman แล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด Beauty and the Bed ใน Item Shop ก่อนซื้อสินค้าทุกครั้ง ใช้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ